สวัสดีครับ เอาละครับสวัสดีครับครับวันนี้นะครับช่องBigChornรถบ้านนะครับจะ ผมนะฮะกำลังจะขับรถไปส่งนะครับให้กับเอ่อ เอ่อท่านเป็นพระนะครับท่านจะเอารถไปใช้ในกิจ ของสงฆ์นะฮะให้ลูกศิษย์ขับให้นะฮะเวลาออกกิจตามบ้านตามเรือนนะครับ ก็ เอ่อหลวงพ่อเนี่ยอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งก็หลวงพ่อท่านนะฮะดูรถมา สามสี่ คันแล้วนะครับแล้วก็ไม่ทันสักคันเลยนะครับก็คันนี้หลวงพ่อไว้วางใจนะครับบอกให้คันนี้โอเคแหละต้องต้องต้องเอาแล้วไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันนะครับก็ นะผมBigChornก็ยินดีขับส่งให้นะครับ นะครับแล้วก็ ไม่ได้คิดค่าน้ำมันอะไรแต่อย่างใดนะครับเพื่อเป็นถวาย ช่วยกันถวายเป็นเอ่อ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็นเอ่อใช้ในกิจการของสงฆ์นะฮะ นะฮะ เอาละครับตอนนี้ออกมาแล้วเดี๋ยวจะลองไปเติมน้ำมันกันตอนนี้น้ำมันมีอยู่เอ่อนี่หนึ่งขีดพอดีเป๊ะเลย นะครับเครื่องพันสามนะจะดูกันว่าน้ำมันถึงที่วัดแล้วประหยัดเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะบอกด้วยนะครับว่าเติมไปกี่บาทนะครับโอเค ฝากรับชมแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็แวะทำการเติมน้ำมันนะครับ ที่ปั๊มนะฮะ ก็เติมแค่สามร้อยบาทก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆกะระยะทางไปเรื่อยๆนะฮะน้ำมันแพงครับวันนี้อยู่ที่ยี่สิบเก้าบาท กว่าๆเลยนะครับ ค่อนข้างเอาเรื่องเลยทีเดียวไปเราไปต่อครับ เอาละครับตอนนี้ก็น้ำมันก็นี่นะครับ ขึ้นมานิดนึงนะฮะเราก็เดี๋ยวจะเติมไปเรื่อยๆนะครับนะครับเมื่อมันลงมานะครับแต่จะดูว่า เอ่อต่ำกว่าหนึ่งขีดเนี่ยเราเติมได้ประมาณตีไปสักว่าหนึ่งขีดแล้วกันสามร้อยนะครับ ว่าจะวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะโอเคตอนนี้เหลือระยะทางอีกหนึ่งร้อย เจ็ดกิโลนะครับโอเคไปต่อครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดแล้วนะครับตอนนี้ก็ หลวงพ่อรับชมรถเรียบร้อยแล้วนะฮะหลวงพ่อก็โอเคนะครับก็ ดูจากรีวิวแล้วหลวงพ่อก็ รับใจครับตอนนี้หลวงพ่อเดินขึ้นไปที่กุฏิเฮ้เฮ้ อยู่นี่อยู่นี่ เจอเจ้าถิ่นฮะเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นใจเย็นนะใจเย็นนะ โอ้ เอาละครับก็เมื่อกี้ผมได้ส่งรถให้กับหลวงพ่อเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ ก็จุดประสงค์ของท่านนะครับจะเอาไปให้ลูกศิษย์นะครับขับเวลาออกกิจนิมนต์นะฮะ ประมาณนี้นะครับนะครับก็ ก็ข้อมูลส่วนตัวท่านผมขอไม่เปิดเผยแล้วกันนะแล้วก็ขอไม่บันทึกภาพนะครับเพื่อรักษาสิทธิส่วนตัวของหลวงพ่อนะครับ อ่ะเอาละครับก็ถ้าใครสนใจรถนะครับราคาไม่แพงนะฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับผมจะเอา รถ Toyota Doraemon นะครับที่ body สภาพสภาพ body นี่ดีมากแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างเครื่องยนต์เนี่ยดีมากด้วยนะฮะนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้นะครับ นะครับตรงนี้นะฮะนะครับแล้วก็ ถ้าชอบก็เดี๋ยวผมปรับราคานะครับ จะเหลืออยู่ อ่ะไม่เกินห้าหมื่นแล้วกันเกียร์ออโต้นะครับ เป็นรถที่น่าสะสมมากนะฮะ เอาล่ะ งั้นวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ จบภารกิจส่งรถวันนี้ สวัสดีครับ